คุณหมอครับ
ครับ
มีเชือกไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับผมไปต่อกันไม่ได้เลยคุณหมอ มันเป็นมุกคุณหมอต้องรับหน่อย
<laughs> อ้าวเหรอครับ จะเล่นมุกเหรอครับไม่บอกอ่ะเดี๋ยวรับให้ครับ
ครับผม ครับผมคุณหมอครับ
ครับ
มีเชือกไหมฮะ
อ๋อมีครับมี
ขอบคุณครับอืม
แค่นี้เลยเหรอครับ
ครับ
นี่มุกเหรอครับเนี่ย
ครับผมมุก
อ๋อได้ครับ
ผมจะเอามาลากฟันเทียมคุณหมอ
นี่ยังเล่นมุกนี้อีกเหรอครับสัปดาห์ที่แล้วก็รถสัปดาห์นี้เชือก
ครับ ครับ
สัปดาห์ต่อไปอะไรดีครับ
ติดตามนะครับผมว่าจะเป็นอะไรนะครับผม
ได้ครับ
หยอกเล่นถามด้วยดีกว่าคุณหมอรากฟันเทียมเนี่ยมันทำจากอะไร
ได้เลย รากฟันเทียมนะครับ ก็จะเป็นหมุดไทเทเนียมตัวเล็กๆครับ
โอ้
เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่ มิลนะครับ
สี่มิล
สี่มิลนะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ยประมาณ สิบ มิลก็คือ หนึ่ง เซนเล็กนิดเดียวเองครับ
เล็กมาก
ฝังเข้าไปในกระดูกเราเพื่อทดแทนนะครับ รากฟันของเรา หมุดไทเทเนียมกระดูกเนี่ยเชื่อมกันแล้วทำการต่อขึ้นมาเป็นตัวฟันได้ ใช้เคี้ยวใช้อะไรยิ้มสวยงามใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติมากครับ
อืม อ๋อต้องฝังเข้าไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วติดต่อสู่สารกับมูลนิธิยังไงครับเนี่ย
รากฟันครับไม่ใช่ศพครับ
อ๋อ คนละฝังกันคุณหมอหยอกเล่นแล้วฝังเนี่ยเจ็บไหมคุณหมอเข้าไปในเหงือกอ่ะ
ใช่ครับ ต้องบอกแบบนี้ครับการฝังรากฟันเทียมเนี่ยเจ็บน้อยกว่าการถอนฟันอีกนะครับ
อืม โอ้เหรอ
ใช่ครับ โดยปกติเนี่ยขั้นตอนการทำจริงๆเนี่ยเราต้องมีการเอ็กซเรย์แล้วก็สแกนสามมิติ
อืม อืม
นะครับ ซึ่งการสแกนสามมิติจะทำให้คุณหมอเนี่ยวางแผนในการรักษาเนี่ยได้ดีขึ้นรวดเร็วขึ้น การผ่าตัดก็เจ็บน้อย รู้สึกน้อยนะครับ
อืม
เป็นการผ่าตัดเล็กฉีดยาชาก็พอครับ
โอ้โหสุดยอดเลยแบบนี้ก็เก็ตเลย
เก็ตเลย ครับ
อีกครั้งหนึ่งฮะการฝังรากฟันเทียมมันไม่เจ็บใช่ไหม
ต้องบอกแบบนี้ครับ ชื่ออาจจะดูน่ากลัวการผ่าการฝังเนี่ยน่ากลัวแต่ว่าขั้นตอนทำนิดเดียวเองครับ
อืม
เราใช้ยาชาสมัยนี้เนี่ยยาชาชามากตอนทำแทบจะไม่รู้สึกเลยครับ หลังทำก็จะมีรู้สึกบ้างแบบตึงๆนิดหน่อย แทบจะไม่เจ็บเลยครับ น้อยกว่าถอนฟันอีกครับ
สุดยอดเลยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรักษาสุขภาพปากและฟันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ